สวัสดีค่ะ วันนี้จะขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ในด้านของความรู้สึกความศรัทธาความเชื่อมั่นในพลังเบอร์มงคลนะคะ ตามที่เรียนมาและตามประสบการณ์จากการแบบ จัดเบอร์มงคลให้ลูกค้ามาก็มากมายนะคะ เท่าที่แชร์แชร์กันออกมาเนี่ยแพรสังเกตดูนะคะประกอบกับที่แพรได้ ได้ได้เรียนกับอาจารย์เนี่ยมันจะค่อนข้างตรงกันก็คือว่าถ้าบุคคลท่านนั้นเพื่อนเราลูกหลานเราสามีภรรยาเราอะไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนเบอร์มือถืออย่าบังคับเขานะคะเพราะสังเกตดูแล้วว่าการเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ยค่ะถ้าเขามีความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตมีความศรัทธาและมั่นใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขาจริงแน่นอนดีกับเขาแน่นอนผลจะออกมาไวมากค่ะมันจะเห็นผลที่แตกต่างจากคนที่ลังเลสงสัย มันจะได้เหรอมันจะใช่เหรอมันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะช้าแต่ส่งผลไหมส่งผลค่ะเพราะสังเกตดู ท่านใช้เบอร์ที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอะไม่ว่าท่านจะสงสัยหรือไม่สงสัยท่านก็เกิดเหตุอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนท่านใช้เบอร์เมตตามหานิยมไม่ว่าท่านจะสงสัยหรือไม่สงสัยมันก็เกิดกับท่านอยู่ดีแต่คนที่มีศรัทธาอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนแรกแต่คนที่ลังเลสงสัยอาจจะปีถัดไปอะไรแนวๆนี้นะคะก็ลองสังเกตดูได้นะคะเท่าที่คุยกับเพื่อนๆหรือว่ากลุ่มลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะถ้า เราต้องการที่จะแก้เคล็ดชีวิตเราอะไรเงี้ยต้องการที่จะแก้ไขอะไรให้มันเออชีวิตดีขึ้นเสริมดวงมันก็ได้นะไปเสริมแบบตามวัดตามวาไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้อะไรก็ตั้งมากมาย เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้ตัวเลขเอ่อที่สื่อกับพลังดวงดาวอ่ะส่งผลกับชีวิตเราบ้างแค่นี้จะเป็นอะไรไปใช่ไหมคะหรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ลองคุณก็ลองไปพิมพ์ปั๊มตัวเลขที่เป็นใส่ลงไปในเสื้อดูก็ได้นะคะถ้าคุณมีภาวะความเครียดในจิตใจอ่ะคุณก็ลองไปปั๊มหมายเลขหกสิบหกแล้วก็ใส่เดินทั้งวันเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ยิ้มให้คนนั้นคนนี้ทีเดียวคุณก็มีความสุขเองอันนี้แพรพูดเหมือนพูดเล่นๆนะคะแต่มันส่งผลกับชีวิตและจิตใจเราอย่างแท้จริงเลยค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะแชร์เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย